สวัสดีครับ ผมนาย Sirichai Panapongpaisan บริษัท อี ดี เอ International นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องของเออตัวที่เราเรียกว่า Smart Glasses นะครับ Smart Glasses Smart Glasses คืออะไรนะครับ Smart Glasses ก็คือแว่นอัจฉริยะตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยการดูระบบ SCADA ของเราเนี่ยจะเริ่มจากการที่เรามองจอ ซี อาร์ ที มาก่อนนะครับ แล้วก็พัฒนามาเป็น แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็เป็น แอล อี ดี อะไรต่างๆนานานะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในอดีตเราจะต้องเออดูแลระบบของเราเนี่ยอยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะ move able นะครับ หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องปฏิบัติการละ ไม่ต้องอยู่ในห้อง control room นะครับ เราอยู่ที่ไหนก็ได้เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูระบบ SCADA ของเราได้นะครับ เช่นเราใช้สมาร์ทโฟน เราใช้แท็บเล็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือเป็น iOS ก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่งเราสามารถเซตเป็น Line Alarm ได้นะครับ บอกว่า Alarm Event ต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ แก้ไขอย่างไรนะครับ บางครั้งเราก็ต้องการความช่วยเหลือนะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ แต่มาปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวหนึ่งเราเรียกว่าแว่นอัจฉริยะนะครับ แว่นตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมองระบบ SCADA ได้นะครับ มันจะมีเลนส์ที่อยู่ข้างใน สามารถทำให้เรามองเห็นว่าระบบ SCADA ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องหรือไม่นะครับ มี alarm ที่ไหนนะครับ และตัวเลนส์ของกล้องเองเนี่ยก็สามารถที่จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้เรามองเห็นได้ทุกๆการควบคุมนะครับ ตัวกล้องนะครับ ตัวเลนส์นะฮะตัวตัวตัวแว่นเองเนี่ยก็จะมีกล้องนะครับที่ทำให้เราสามารถมองเห็นหน้างานได้นะครับ บางครั้งเราเป็นพนักงานซ่อมบำรุงไปที่หน้างานนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บภาพต่างๆ ที่เราซ่อมบำรุง ความแตกหักเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับทำ report ทำอะไรต่างๆ เราสามารถที่จะ capture ภาพหรือวิดีโอคลิปนะครับ ส่งเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ทันทีนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งว่าเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจาก expert ต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดกล้องเราก็ให้ expert ดูว่า เอ๊ะ ถ้าระบบที่มันเสียหายเหล่านี้เนี่ย เราจะซ่อมบำรุงอย่างไร หรือแม้กระทั่งหมอนะครับ หมอที่จะทำการผ่าตัดเนี่ย ถ้าเจอเคสแบบนี้แล้วจะตัดจะต่อตรงไหนดีนะทำให้คนไข้เนี่ยหายเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นความสามารถหนึ่งที่เราอาจจะใช้ war room ในการที่เรามาช่วยกันดูแลรักษาผู้ป่วย หรือว่าการซ่อมบำรุงในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เรามาดูครับวิวัฒนาการนะครับจากที่ผมเรียนตะกี้นี้นะครับมาเป็นรุ่นแท็บเล็ตปัจจุบันก็เป็นแว่นนะครับเดี๋ยวเราจะดูครับว่าแว่นเนี่ยในปัจจุบันมันทำอะไรได้บ้างนะครับซ้ายบนนะฮะจะสังเกตว่าเป็นของ RealWear นะครับตัวนี้เนี่ยมีข้อดีหรือมีจุดเด่น มากๆอยู่ตัวหนึ่งก็คือ มีรุ่นที่เราสามารถเลือกเพื่อใช้ในงานที่เป็น Haxardous area ได้นะครับในพื้นที่อันตรายในโรงงานปิโตรเคมีโรงงานเคมีนะครับหรือ ก๊าซและน้ำมันนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะมี เชื้อเพลิงที่มันฟุ้งกระจายอยู่นะครับแม้กระทั่งเหมืองแร่ต่างๆนะครับการผลิตแป้งมันสำปะหลังแป้งข้าวโพดแป้งสารพัดแป้งพวกนี้ก็ระเบิดได้ทั้งสิ้นนะครับอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุเหล่านี้จริงๆเกิดอุบัติเหตุเหล่านี้เยอะมากนะครับโรงธูปโรงอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้เองเนี่ย RealWear ก็จะมีรุ่นที่ เลือกใช้ในพื้นที่ Hazardous Area ได้นะครับโดยที่เขาเลือกในการที่ใช้ Intrinsically Safe นะครับ ในการที่จะมา apply กับแว่นของเขานะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คือ HoloLens นะครับ HoloLens เนี่ยเป็นของ Microsoft นะครับตัวนี้ใช้มานานปีนะครับในอดีตเนี่ยจะตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ใช้งานค่อนข้างยากในปัจจุบันก็มีการปรับปรุงให้ compatible มากขึ้นนะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนตัวบนขวานะครับตัวนี้เป็นของ Epson นะครับ Epson จะออกแบบมาค่อนข้างกระทัดรัดนะครับดูแล้วก็เหมือนแว่นสายตาหรือแว่นธรรมดาที่เราใส่ทั่วไปนะครับภายในเองเนี่ยก็จะมีเลนส์ที่เรียกว่าเป็นเลนส์ที่ กันแดดได้นะครับอยู่ใน ระบบของเขาหรือว่าเอามา clip on เข้าไปได้นะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ ควบคู่กับ Entertainment ได้นะครับดูหนังฟังเพลงได้ด้วยนะครับแล้วเราก็ลิงก์เข้าระบบ SCADA ที่เรานำมาควบคุมดูแลในโรงงานอุตสาหกรรมได้ด้วยเช่นกันนะครับ ภาพถัดมานะครับเรากำลังจะบอกว่าการออกแบบนะครับแว่นเหล่านี้เนี่ยมัน มีความแตกต่างจากแว่นธรรมดาทั่วไปนะครับอย่าง RealWear เขาบอกว่าเฮ้ยเขาใช้ระบบเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในการสั่งการนะครับจะเปิดไฟล์ปิดไฟล์ลบไฟล์นะครับเพิ่มไฟล์เรียกไฟล์ตัวนั้นตัวนี้มาเนี่ย ก็ทำได้ง่ายนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราไปใช้ในพื้นที่ที่มันมีเสียงมีเอ่อเสียงรบกวนเยอะๆนะครับเข้าไปในโรงงานเข้าไปแล้วมีเสียงมอเตอร์อีทแอดอีทแอด noise เยอะแยะเนี่ยแล้ว ระบบมันจะทำงานได้ไหมนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่า ระบบกัน noise นะครับทำให้มันใช้ระบบดิจิตอลเนี่ยในการที่จะ cut off ไอ้ตัวที่เขาไม่ต้องการออกไปทำให้คำสั่งของเราเนี่ยแม่นตรงมากขึ้นนะครับ มีเรื่องของ outdoor display นะครับ ในการที่เรามองเห็นเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับเรามองจอนะครับประมาณ เจ็ด นิ้ว ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูอีกคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็น waterproof นะครับ ในตัวของระบบเองเนี่ยในตัวแว่นเองเนี่ย ได้ ไอ พี หกสิบหก นะครับกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อย เช่นมีฝุ่นเยอะมีน้ำเยอะนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็กลัวมันจะช็อตมันจะนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราทำให้มันสามารถ protect ได้ถึง ไอ พี หกสิบหก นะครับ แล้วก็ใช้ในพื้นที่ที่มี ambient temp ได้ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของ พี พี อี นะครับ ก็คือ Personal Protective Equipment นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานได้อย่างดีขึ้นนะครับ เราสวมใส่บน helmet ได้นะครับ หมวกแก๊ปอะไรต่างๆนานา ซึ่งมันสามารถที่จะ hook เข้าไปใน ตัว หมวกของเราได้อย่างพอดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยเราสามารถที่เราจะ ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าทำงานได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าโอ้ยแบตหมดแล้วเราต้องไปชาร์จใหม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้นะครับ ถัดมานะครับเป็น Remote Mentor นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปบางครั้งเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เราลงไปแล้วเราทำงานแล้วนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมา เราอาจจะหาคนที่เป็น expert มาช่วยเรานะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงดีนะครับ เพื่อให้การงานของเราเนี่ยลุล่วงไปด้วยดีนะครับ expert ก็จะแนะนำบอกเอ้ยคุณแก้ตรงนั้นตรงนี้สินะตามประสบการณ์ของผมแล้วเนี่ยจะทำให้มันแก้ไขงานได้นะอ่าคุณก็ทำงานตามนั้นไปนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของ document นะครับ document เนี่ยเราสามารถที่จะ search หา document ได้นะครับ drawing ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น layout diagram นะครับพวก safety procedure ต่างๆ installation instruction wiring diagram นะครับ เราสามารถเรียก document เหล่านี้เนี่ยขึ้นมาดูบนแว่นได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรา confirm ได้ว่า เอ๊ะ ไอตัวอุปกรณ์ที่เรากำลังตรวจสอบดูแลอยู่เนี่ย มัน วายสายถูกต้องไหม หรือมันมีความผิดปกติอะไรนะครับ เราสามารถที่จะดึง document เหล่านี้หรือว่าเอกสารเหล่านี้ขึ้นมาตรวจสอบได้อย่างครบถ้วนนะครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับ ตัวนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับระบบ ไอ โอ ที เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลผ่าน ไอ โอ ที เนี่ยเข้ามาในแว่นอย่างเป็น real time ได้นะครับ เราก็ต้องไปดูเทคโนโลยีนะครับ และอย่างที่เขาเน้นก็คือมันเป็น hand free นะครับ ทุกอย่างสั่งด้วยเสียงนะครับ ปัจจุบันมีเวอร์ชันภาษาไทยเราสามารถสั่งให้เป็นภาษาไทยได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องทำเสียงให้มันเหมือนฝรั่งสักนิดหนึ่งนะครับ มันถึงจะยอมแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราสั่งให้มันทราบนะครับ ปัจจุบันก็มีผู้ใช้ค่อนข้างมากนะครับ ในการ apply ในสิ่งต่างๆที่จะนำไปใช้ให้กระบวนการผลิตดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่าหลายท่านหลายที่นะครับ ก็ได้ใช้กันค่อนข้าง worldwide นะครับ ในส่วนนี้เองเนี่ยแม้กระทั่งการทำงานนะครับในส่วนของการทำงานก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น partner หลาย step นะครับ เป็นผู้ขายเป็นอะไรต่างๆนะของเราเองเนี่ยบริษัท อี ดี เอ International เป็น System Integrator นะครับ เราไม่ใช่ขายอย่างเดียว เราจะมี Technical Support นะครับ การ Apply ก็ไปใช้ในระบบ SCADA อย่างไร หรือจะเข้าไปใช้ในระบบ Healthcare หรือใช้ระบบต่างๆนะครับ แม้กระทั่งแม้กระทั่งคนอ่านข่าวหรือนักข่าวเองเนี่ยก็สามารถใช้แว่นตัวนี้ได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนมาถือป้ายละ เขาก็อ่านนะครับจากแว่นตัวนี้ได้เลยว่าเขาอยากจะได้ข้อมูลอะไรนะครับ แว่นมันก็จะดึงข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อให้เขาเนี่ยไม่เกิดความผิดพลาดในการที่จะดำเนินการหรือดำเนินงานในการเล่าข่าวหรือพูดข่าวให้เราฟังนะครับ อย่างไม่ผิดเพี้ยนนะครับ บางครั้งเนี่ยการถือป้ายอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีความผิดเพี้ยนขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปโหลด document ขึ้นมาเขาสามารถอ่านแล้วก็คุยข่าวให้เราฟังได้อย่างเต็มที่นะครับ ในปัจจุบันอย่างที่ผมเรียนนะครับ แว่นตัวนี้จะเข้ามาในชีวิตประจำวันของเอ่อคนทำธุรกิจภาคการผลิตมากขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ที่อยู่บนจอของท่านนี่นะครับ อยู่บนแว่นของท่านแทน เพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามือท่านไม่ต้องมานั่งถือ iPad ไม่ต้องมานั่งถือ iPhone ไม่ต้องมานั่งถือสมาร์ทโฟนต่างๆ คุณสามารถที่จะคุณสามารถที่จะใช้งานเหล่านี้เนี่ยผ่านกระบวนการที่คุณสามารถ ใช้มือทั้งสองข้างของท่านได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจ solution ที่เกิดขึ้น ท่านสามารถที่จะติดต่อผ่านเราได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม แปด เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ หรือนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ดี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ในสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ที่ได้รับชมรับฟังขอบคุณครับ สวัสดีครับ